ใช่
ประเด็นเราก็เพิ่งอ่านเนื้อเมื่อเช้า
เป็นสองเพลงที่ไม่ได้ร้องนานมาก
โทษที ใช่ไม่ได้ร้องนานมากครับแต่ก็
ก็ลืมเนื้อโชว์ไปเลย
แต่ได้ไหมอะได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน
ได้แปลว่าได้
อ่า
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ขอบคุณครับทุกคน
กับบรรยากาศแบบนี้คิดถึงไหมคะแฟนๆมันเหนียวแน่นเนาะเออ
มาก ไม่เจอหลาย ๆ คนนานมากแล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยว่างตรงกันจริง ๆ แหละ เราถ่ายละครกันเยอะมากมายก่ายกองนะครับ มันก็เลย ห่างหายอะครับพอห่างหายเสร็จปุ๊บได้มาเจอเราก็แบบเอออิ่มเอมใจครับ
ตื่นเต้น ก็ท่องเนื้ออยู่ข้างหลังอะขึ้นต้นอะไรนะปะปีขึ้นว่าไงนะอะไรอย่างเงี้ย
รู้ไหมทุกครั้งตอนที่เธออ่านอะไรประมาณนี้
ครั้งตอนที่ แล้วก็เดี๋ยวลืมอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ว่าเบบีก็แน่นเนาะห้างแตกเลยวันนี้
ใช่
ดีใจครับดีใจมากเลยแบบไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนที่เราห่างหายไปมันมีคู่อื่นมาเยอะมากปั๊บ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 เราก็คิดว่าเขาจะไปแบบ ไป
ไปรับคนอื่นแล้ว
ไปซอกแซกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีเขายังกลับมาครับ
เรียกว่ายังไม่เปลี่ยนใจจากเรา
ใช่
เสียงกรี๊ดเป็นพลังให้เราขนาดไหนคะก่อนจะขึ้นเวทีเราอยู่บนเวทีด้วย
ทั้ง ทั้ง ทั้งเสียงกรี๊ดแล้วก็ช่วยกันร้องด้วยใช่ครับเป็นพลังมากเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่เหงาแล้วก็ยังมีแบบเพื่อนเพื่อนเบบีคอยแบบว่าคอยร้องไปกับเราอะไรเงี้ย
ใช่
อะไรนะ
แตกไหมวันนี้ยังได้อยู่ไหม
ได้ได้ถือว่าได้
เออฝากเขียนให้แบบแตกหน่อยนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยผมกลัวคนอื่นแบบเฮ้ย
แตกแล้วนะตอนนี้
โอเคแตกแตกวันนี้ออฟกันห้างแตกแตก
เออ
เพราะสามชั้นก็คือเต็มหมด
เงี้ย
อ๋
นะเนี่ย
เต็มใช่ปะ
อ
ขอบคุณครับทุกคนก็ฝากเขียนให้ดูเยอะๆครับครับผม
ก็รู้สึกดีใจครับที่เขายังแบบว่าเอ็นดูเราสองคนยังแบบว่ามาหาเราตามงานอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยที่แบบบางคนแบบมาแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆเลย
ครับ ครับ
เรียกว่าหลายคนแบบคิดถึง moment น่ารักน่ารักเมื่อกี้นี้บนเวทีมีแปะโปสกิตกรี๊ดกันคอแตก
เออก็ดีใจครับที่เขายังชอบอยู่อะไรแบบเนี้ยเราก็พยายาม ทำให้เต็มที่แหละเนาะแล้วก็ถ้าเขาชอบกันก็เป็นสิ่งที่มันดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราทำแบบ เขาชอบนะอย่างเงี้ยครับอืม
กันนะคะ
ครับก็ดีครับเป็นได้มาเล่นเกมอะไรเงี้ยปกติเมื่อก่อนเล่นบ่อยมากแต่ว่าครั้งนี้ก็เบบีคงไม่ได้ดู
อะไรแบบนี้มานานละ
อะไรแบบนี้มานานอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบชอบกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมาก
หลังจากนี้งานคู่จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมลูกงานคู่มีไหม
คอนเสิร์ตอะเธอ
ๆใช่ก็น่าเป็นคอนเสิร์ต
LOL
ซ้อมคอนเสิร์ต
แล้วตอนนี้ถ่ายละครสองเรื่อง
เออ
Ten Year Ticket กับ Midnight Motel
จ้ะ
บวก LOL ตาย
เออ
ตาย
แต่ก็จะมี
ใช่แฟนมีตที่ญี่ปุ่นอีกช่วงกันยาครับ
ใช่ครับ ช่วงกันยา
ก็
ก็เตรียมตัวยังไงก็เป็นวันๆไปเลยครับถ้าวันไหนมีอะไรก็ทำตามนั้นเลยครับ
ครับ ไม่เราก็วางแผนแหละครับว่าเออเราจะทำอย่างนี้ถึงเท่านี้นะแล้วช่วงนี้เราก็เริ่มซ้อมคอนเสิร์ตแล้วด้วยครับมันก็เหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียวเนาะถ้าเราไม่รีบซ้อมเนี่ยมันก็จะไม่ทันเอา ทุกครั้งที่เวลาเราถ่ายละครเสร็จสมมติเราถ่ายเสร็จ2 ทุ่ม3 ทุ่มเราก็จะมาซ้อมประมาณ4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนต่ออะไรเงี้ยครับเพื่อให้ทุกอย่างมันแบบเป๊ะเร็วที่สุดแล้วก็ได้มากที่สุดครับ
ก็คือยังไงเลิกงานก็คือเที่ยงคืน
ใช่ก็ยอมเหนื่อยหน่อยยอมเหนื่อยหน่อยเพราะยอมทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นครับถ้าเรา ทำงานปุ๊บเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วอะแต่จริงๆแล้วถ้าเราเหนื่อยแล้วเราไปรีบอัดตอนสุดท้ายอะมันไม่ทันเราสู้ยอมเหนื่อยตรงนี้วันใกล้ๆคอนเสิร์ตสบายดีกว่า
โอเคใช่ไหมคะทุกอย่าง
มันโอเค ทุกอย่างมันต้องโอเคครับเพราะว่าเราก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่เรารู้แหละว่าหน้าที่เราคืออะไรเราต้องทำงานพอเราทำงานเสร็จปุ๊บเรามีหลายงานเราต้อง มีแก๊ปว่างเมื่อไหร่เราก็ต้องพักผ่อนนะไม่ใช่ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจ้าขออย่างไปญี่ปุ่นคือครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกนะญี่ปุ่นครั้งแรก
น่าจะครั้งแรก ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะที่จะได้ไป
เราชอบอยู่แล้วด้วยเราชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วเหมือนทริปนี้เราเป็นคนจัดเองด้วยครับว่าเอยอยากไปดิสนีย์แลนด์อยากไปกินร้านอาหารที่เราอยากกินเราชอบอย่างเงี้ยครับเราอยากให้ทุกอย่างมัน
ตื่นเต้น อยากไปไหน
ตามที่เราชอบคนอื่นเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยมันดีก็ได้มันแปลกมันใหม่อะไรเงี้ยครับ
แล้วเราได้เตรียมโชว์เตรียมอะไรแบบพิเศษพิเศษไปให้ที่นู่นดู
ของญี่ปุ่นยังไม่เริ่มซ้อมเลยครับใช่เพราะว่าต้องเป็น
ยังเลย
LOL ก่อนแล้วก็ถึงจะแบบไล่ไป
ครับ
แต่เราก็มีส่วนร่วมในการแบบว่าวาง scope อะไรอย่างนี้ที่เราอยากจะ present ไปแฟน
ใช่ตอนแรกอยากไปให้นานกว่านี้สัก2 วัน
ทำไมอ่ะ ไปได้กี่วัน
อยากไปช้อปปิ้งสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วนี้เราไปกี่วัน
ไปได้กี่วัน
ไป 3 4 4 วัน
สามคืน
3 คืนปะ
โอ้โห
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ขอเพิ่มได้ไหม เออ
เนี่ยขออยู่เขาไม่ให้เขาบอกมึงจะเอาคิวมาจากไหน
บอกแล้ว
มันแน่ไม่ไหวเขาก็บอกว่าได้แค่นี้แหละก็แค่นี้ก็ได้ครับ
ก็แบ่งเวลาไปช็อปไงแบ่งเวลาไปช็อป
แบ่งเวลาไปซ้อมยังไงก็หลังจาก LOL ก็คงจะเป็นญี่ปุ่นหมดเลยครับแล้วก็เริ่มวางแผนว่าเราจะร้องเพลงอะไรที่นู่นเราควรจะมีเพลงญี่ปุ่นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นการออกนอกประเทศครั้งแรกตั้งแต่โควิดเลย
ใช
ใช่
่
3 ปีแล้วครับไม่ได้ส่งออกเลย ขอส่งออกบ้างนะครับมันนานแล้วอะงอมหมดแล้วอะ
อันไหมอยากแบบอยากไปทำอะไรเป็นพิเศษไหมออกไปครั้งแรก
ก็อยากไปเที่ยวบ้าง
หลายเยอะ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 มากอยากไปจัดคอนเสิร์ตอยากไปหาแฟนๆที่เขาไม่สามารถบินมาหาเราได้ก่อนพอเราทำตรงนั้นประสบความสำเร็จแล้วปุ๊บ หลังจากนั้นคือของเรา หลังจากนั้นเราก็ไปทัวร์กินทัวร์ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเอาครับ
ฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นหรือยังทั้งคู่
ยังไม่ฝึกเลยครับ
ครับอาริกาโตโกไซมา ชิดในมาเซชิดในมาเซ
ให้ ชิ้นในมาเซ
ขอโทษครับทุกคน
ครับ
คิดเนี่ยโอเค โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะสองคนกล้องนี้หน่อยลูกหนึ่งสอง
ในมา